ผมไม่กลัวเมียแล้วเมื่อก่อนจะเข้าบ้านผมต้องใช้กุญแจไข
ครับผม
ถ้ามีเสียงดังหน่อยมันก็ลงมาด่า
อ๋อ
แต่วันนี้ไม่ต้องไข
ทำยังไง
ผมตะโกนเรียกจิกกะลาหัวให้มันลงมาเปิด
ขอดูสักนิด
เฮ้ย
นี่
เมีย
เฮ้ยเอาเอาทำไมเสียงอ่อยอะ
เป็นการหยั่งเชิงดูก่อน
อย่างเชิญว่าไง
ว่าจะมีอะไรลอยสวนมาไหม
ถ้าไม่มีรอยสวนมา
เฮ้ย
เฮ้ย
อีเจ้า
โอ้โห ชื่อวัยรุ่น
นี่มันกี่โมงกี่ยามกันแล้ว
มันเป็นไง
ป่านนี้ไฟมันก็ยังไม่ปิด
โอ้โห
เฮ้ย น้ำก็ไม่ปิด
น่าเหนื่อยใจ
เฮ้ย เคยคิดจะช่วยผัวประหยัดไหม
โอ้ย
จากวันนี้เป็นต้นไปถ้าด่ากูแม้แต่คำเดียว โทษที
ทำไม
จะเอาล้วงคอไปเตะตับมึง
สุดยอดเยี่ยมโอ้โห มันต้องอย่างนี้
เด้
แล้วเมียว่าไง
มันไม่อยู่